กล้ากูโอ้ยโอ้ยโอ้ย
กล้า
โอ้ย ไหวไหม
เฮียโตโร่โลกู
เฮ้ยคนบ้าเอาหน่อยคนบ้าเฮ้ยคนบ้าคนขายทานว่ะ รวมพลังกันเป็นหนึ่งเดียว
โซโล่คิวเร็วมากว่ะ
เอาแม่งดิมีอันตีแล้วนะ โอ้โห
โอ้ยโอ้ย
ปิกปิกปิก
มีใครมาเปล่า มีติทุกท่านให้อยู่ มีติทุกท่านให้อยู่
มาแล้วมาแล้ว
ครับ my bro my bro โอ้โหเยสแม่
เก่งจ้าตัว
โอ้ยเพื่อนไม่มาช่วยหมอโอ้ย
แต่เว็บกลางด้วยใช่ไหม
โอ้ย เฮ้ยมันเป็นแผนครับเนี่ยคือช็อตเนี้ยที่ผมทำไว้ให้หมดแล้วอะเพื่อแบบพี่ผมจะได้คอส
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับพบกับผมพีนะครับ ในวันนี้เนี่ยไม่สิในแผนนี้นะครับ Yan ได้ทำการปรับ patch ใหม่ไปที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่ง skill หนึ่งของเขาเนี่ยก็แรงขึ้นนะครับแรงขึ้นมานิดนึงแล้วกันนะซึ่ง ความแรงของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีประโยชน์ต่อการฟาร์มในช่วงต้นเกมถึงกลางเกมมากๆเลยนะครับ และผมเนี่ยก็กลับมาเล่น RoV ในรอบอาทิตย์เลยนะครับเพราะเนื่องจากว่าผมเนี่ยเกิดอุบัติเหตุเนาะ เกมเนี่ยจะรอดหรือจะร่วงเราไปรับชมกันในเกมกันดีกว่าครับผมไป
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ทำไมมันชิวจังอ๋อเมื่อกี้เจอคอนโซล <laughs> ตานี้กูไม่รู้เจอ
เอาจริงตั้งแต่ผมกลับมาเล่น RoV ผมก็เล่นชิวทุกตานะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ระวังโซโล่ XQ นะครับคนไทย
เมื่อวานผมเล่นโยนยังชนะเลย
เจอปลาไหลฟาร์ม ปลาไหลแพ้ตัดเลือด
เดี๋ยวกูดูให้บนจบล่างเดี๋ยวกูดูให้จบล่างเดี๋ยวกูดูให้
มีมังก้ายตัดเลือดกู
เคจบล่างจบล่าง
โอ้ มันจะเอา first blood กูเลยเฮีย โอ้ยใจเย็นครับโอ้โหเดี๋ยวฮะมึง XQ เพื่อตอดเลือดกูเลยเหรอวะพวกกูนี่ ชื่นชมความพยายามของมึงนะ
ฟิกนะ
<laughs> แบบ พยายามจะต่อจนพี่ ความพยายามอะ เพื่อที่จะต่อ
ไม่น่าได้ ตันแฮะ
โซโล่ได้เนี่ย
โตโร่ได้โตโร่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโตโร่ได้ชิว
มาละ
เออช่วยป่าฟาร์มอีก ถ้าเมื่อกี้แม่งเผลอแย่งแดงนะจะตลก
ต่อยใครต่อยกู
เออต่อยมึง โหลดแบบดิจิตอลจัดเลย
นี่ฟิกไปแล้วนะ
เดี๋ยวมาไปนะ
ตอดอยู่
ไม่ไปอะ
โดนกูอีก มีพระเอกปะเนี่ย ต้องถามก่อนเลย เอาชัวร์
ฟิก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  เฮียเบียร์ฟอเรนดิกตอกแป๊บลำแคนเซิลแอนิเมชั่น
มันมาเติมนะไอ้ปาล์มเติม เดี๋ยวไง เอาปะล่ะ
ตอนนั้นแหละครับตอบที่กูบอกกูจำตัวรอด
มึงไม่ออกมาวะไอ้เหี้ยมันสู้ไม่ได้มันเยอะกว่า
เฮ้ยมาฆ่ากูโอ้ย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 
กล้า อุ้ย
ไหวไหม
แค่ตามแผนแค่ล่อสกิลให้มันมา
ตัง
อ๋อ
วอต
เยอะจัง
ก็แต่เข้าใจได้มันเป็นยุ้ยไงพี่เออแบบมันเป็นยุ้ยเรียวม้าแล้วก็แบบต้องมีความหวาดเกรงหวาดกลัวเออ
มันต้นเกมไงมันแรงไงเออ
เออมันแรงไงเออเห็นไหมเนี่ยตัวอย่างเนี่ยโดนแล้วบึ้มเลย
เหี้ยเออ เล่นจริงจังอะมูรัดโลอันนี้เล่นโยนเล่นแบบ
เล่นจริงจัง เอาจริงเดี๋ยวเป็นจอมมารเนี่ยพี่ใครจะอยู่
เออเดี๋ยวเป็นจอมานะเดี๋ยวกูร้อนนะเล่นอาวีก็ร้อน
รีก่อน
เออ
มีเลือดดีกว่า
แบบ แน่หนูจะเล่นฟรีไฟ
ครูดาวกูช้างไว้เหี้ย
อ่าไม่กดเล่น
15%กู
ตัวเลดอะ
ไป
เวลาฟาร์มเนื้อ
ไปไม่อย่างอ่ะมันเสียตังค์ด้วยใช่ไหม
ไม่แรงอ่ะ ไปดีกว่า
ลาก่อนเลนล่างเดี๋ยวเรายิ่งเติมไวๆอยู่ตัวละครอ่ะ
เมดเติมโคตรเร็วไอ้เหี้ย
กูไม่เคยเห็นหน้าเมดเนี่ยไอ้เหี้ย
จริง
โทษอะไรวะไอ้เหี้ยเดินเดินมาทีไรแม่งกูโดนพัด
เออ
พัดคุยเหี้ย
โดนทัชสกรีนแล้ว
มันทัดตูดดิ
ครับ ยิ้มเบา
เป็นยังไงครับศึกระหว่างกระทิงสู้กับคนบ้านะครับผม
อุ้ยอุ้ย
ฮะ
อ้าว
โดนเลยตายอ่ะ ติดอาโกนี่ตายเหี้ยอู้ ไม่น่าเซฟเลยปล่อยตายเลย
มันปาเปิดไปแล้ว โอ้กูฟิกออกไม่ทัน
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าอุ้ยไม่ไหวไม่ไหว
เออปาล์ม ในเมื่อตอนนี้มึงเริ่มกระโปงแล้วมึงออกตัดเลือดเลย
เรียบร้อยหนูจะเล่น Free Fire
ยิงไม่เข้า
โอ้โหเหี้ยอะไรนะ
คิวกอนนี่ไม้ตายรับนะอันนี้คือยังไม่โดนใช้งานอันนี้ก็แบบ ไว้ก็เก็บไว้ในคลังก่อน
มันคือสายลับมันคือสายลับเว้ยไอคิวเกิดอะมันคือสายลับ
ไม่กว่ามันกล้ากว่า
เออ
มันกล้ากว่านะสายลับอะมันกล้ากว่า
ในคลังเมื่อไหร่นี่คือแบบ
กูว่าสายลับฝั่งตรงข้ามเว้ยเฮียความจริงแล้วอะ
โอ้ย โอ้
ไปเก็บ ก็แค่เล่นในป้อม
ไม่เป็นไรเว้ยถ้าฝันร้ายเราแพ้มันก็มีคนฝันร้ายไงก็แบบ
ไม่ใช่กูอ่ะ
กูว่าฝันลับตัวเองเว้ยกูนี่แหละฝันลับชีวิตตัวเอง
อืม
เออ
น้ำไหลอะน้ำไหลอะฝันเถอะ
เอ้ยฟอร์เรนฟอร์เรน กำลังวิ่งไปช่วยไกลมาก
รอดเลยรอดเลยขวัญไม่ก่อนมา โอ้แล้วรอดจริงนะเนี่ยโอ้โห
อื
ถามหน่อยอ่ะคือถ้าเมื่อกี้เป็นคนบ้าคนบ้าจะรอดไหมอ่ะ
ม
ไม่รอด
ล้อ
ปิดเที่ย หมดละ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 ไม่เดียวไม่เดียวหมดละมันหมดละตัวลงหมดละตัวลงหมดละ
เฮ้ย
เมื่อที่ผมไฮไลท์ ไฮไลท์
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหเอาขนาดนี้ไฮไลท์เลยล่ะ
เอาสองเลย
เจอกันนานแล้ว
เอามากวนนี่หน่อย
เฮ้ยแข็งแข็งแข็งเฮ้ยมันแข็งเลยเหรอวะกูแค่เข้าไปสะกิดอะ
โอ้ยเพื่อนโกรธเพื่อนโกรธโอ้ยเพื่อนใจเย็นเพื่อนโอ้ยขอโทษเพื่อน
ไม่โดนข้างหลัง โอ้ เหี้ยโตโร่ลงกู
เฮ้ยคนบ้าเอาหน่อยคนบ้าเฮ้ยคนบ้าคนขายทานว่ะ รวมพลังกันเป็นหนึ่งเดียว
ตัวคิวเร็วมาว่ะ
เอาแม่งดิมีอันติแล้วนะ โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยคนบ้าคนขายทานไม่ไหวนะ
มันกี่จะแตกวะน่ะ <laughs> มันกี่จะแตกวะน่ะไอ้นี่ อะไร
อ๋อไม่พี่มันดาบดูดเลือดไม่แปลกอันตีกับดาบดูดเลือดมัน
กูอยาก จะรอดไป
อ๋อระบี
อุ้ยอยู่ก๊อตแม่ง ไอ้เหี้ยต่อให้ตัดมาแม่งก็ดูดแรงอยู่ดี
อืมใจหงิดเล่นแม่งตีทีเดียวแม่งเลือดพุ่ง
มึงต้องออกตัดเลือดสองชิ้นเว้ยมันจะตัดเลือด80%เว้ยทีเนี้ยเออมันจะดูด
กำลังออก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 
จะถึง
เฮ้ยเอามา
ไอ้เหี้ยเหี้ยปลาไหลมันเอาดูบีดิ
อืม
เดินเที่ยอะไรตันวะน่ะ
เล่นมึงก็เล่นตรงนู้นเลยเหี้ยเอาเดอะบีได้สัส
อ๋ออันนี้ดีกว่าอันนี้ไม่ค่อยได้ใช้
พี่ระวังระวังมันหลอกล่อเราพี่
โอ้ นี่ทำได้วะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วย
ไปทันมั้ยเนี่ย
ช่วยโปเกมอนหน่อยช่วยโปเกมอนหน่อย
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ย
ช่วยไงวะ ช่วยไงวะ ไอ้เหี้ยมา
อ๋อพี่
โปเกมอนปลา
ไม่ทัน
ถ้าเมื่อกี้โปเกมอนปลาดอกโดนนี่สวยนะถ้าเมื่อกี้โปเกมอนปลาดอกโดน
ปลาดอกโดนี่สวยนะ
โปเกมอน
ใช่ใช่
มึงตั้งชื่อมึงใหม่
มันตี มันตีมันตี แบบนี้โคตรแรงเรียบร้อยครับคน
ความ ไม่มีสั่นเลยไง
ตายบ้ามาต่อคนบ้าสารต่อ โอ้โห โอ้โห
ฮะ โดนอะไรบ้างวะ
ไม่เป็นไรพี่ผมเก่งผมเก่ง
เหี้ยผมเก่งซ่าตัว
โอ้ยเพื่อนไม่มาช่วยหมอโอ้
แต่เว็บกลางด้วยช่างแม่ง
โอ้ย เฮ้ยมันเป็นแผนครับเนี่ยคือช็อตเนี้ยที่ผมทำไว้ให้หมดแล้วเพื่อแบบพี่ผมจะได้ first kill แล้วแบบไหม
ไอ้เหี้ยโคตร
ได้คลิปไหม
จบเถอะจบจบจบ
ได้คลิปไหมพี่
จบเถอะจบเถอะจบเถอะอานนท์จบเถอะอานนท์
จะเบอร์อันนี้เหมือนจะแพ้ไงไม่รู้
นี่ได้ไฮไลท์ละนี่ได้ไฮไลท์ละ
เฮ้ยเฮ้ยพี่ใจเย็นนั่นบอกเขาพี่ โอ้ย
เดี๋ยวผมก่อนเอาคนดีคนดีคนดี
ดูพี่ดูคนข้าง
สวยสวยไอ้เหี้ยตัวงูตายสวย
ไปเดินเล่น
ไอช็อตนั้นแม่งเสียดายว่าดอกว่าวถ้าดอกไม่ว่าวนะอย่างน้อยได้ก็เอาเดียวมาลงไปได้คนหนึ่งแต่มันมีแต่ victory ขึ้นแบบพี่
ก็นี่แหละครับ คือ Yan patch ใหม่เนาะ
ไปไปนอนนอน
ซึ่ง damage เนี่ยผมก็มองว่าค่อนข้างที่จะแรงขึ้นมาในระดับหนึ่งนะ
ไม่ไหว ไอ้เหี้ยกู
คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่น่าเบื่อเหมือนเดิม
มีโอกาสแล้ว
<laughs> นะครับ
เหี้ยสอบสน
ก็ไว้ครั้งหน้าผมจะพยายามปรับปรุงนะครับ
นี่นะครับ
ในคลิปนี้ก็
ปาพี่พีนะฮะ
มีเพียงแค่นี้แหละครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้
เออ
ไปแล้วนะครับ
เห็นไหมคือพี่เชื่อผมไงเพราะว่าผมแบบ